รถที่เราได้ ประกอบนะให้กับคิตตันนะฮะ มาชมรอบๆกันฮะ ชุดสีเบิกใหม่นะฮะ กรอบไฟท้ายไฟหน้าเบิกใหม่นะฮะเนี่ยกรอบไฟท้ายไฟหน้า ตะกร้าไม่เบิกนะพ่นสีให้เขา นี่กรอบไฟท้ายอ่ะ ดูของใหม่แท้ด้วยนะครับเบิกแท้หมดเลยนะชุดสีก็แท้ นี่โช้คเป็นของไวเดส แท้ไม่มี ขนาดนี้ยังแพงเลยครับของไวเดส ดู กิฟนะครับ เบาะหุ้มใหม่ เบาะหุ้มใหม่เอาเบาะเก่าไปหุ้มผ้าใหม่แต่ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมเปี้ย เหมือนเดิมที่มากับศูนย์ นี่ปลอกแฮนด์เบิกใหม่ฮะ ปลอกแฮนด์สองฝั่งนิ่มๆเลยเหนียวเหนียวหนึบๆนี่ฝั่งนี้มาพร้อมปลอกในฮะ ฝั่งขวามาพร้อมปลอกใน นี่มาดูสายคันเร่งฮะ สายคันเร่งเราก็เบิกใหม่ สายดึงออโต้ลูปสายคันเร่งมาดูคาบูฮะ คาบู นี่ กล่องกองฮะกองล่างกองบนเราเบิกใหม่หมดเลยนะขนาดกิฟยังเบิกใหม่นะ เนี่ยคาบูอยู่ข้างใน คาบูเบิกใหม่ฮะ แท้หมดเลยนะพวกกองพวกอะไรเนี่ย ซีลโช้คเราก็ ซ่อมใหม่ซีลโช้คหน้าซ่อมใหม่สองข้าง ตะกร้าก็ดูทรงใหม่เลยเพราะว่าเราพ่นสีให้ใหม่ ข้างล่างก็เก็บสีเป็นสีดำด้านฮะ ก่อนมันสนิมเหมือนสนิมขึ้นนิดนึงเราก็เลยเก็บทำสีแต่ซี่ลวดก็ขึ้นใหม่ สีก็จะประมาณเนี้ย สีเดิมโรงงานเลยนะฮะมันออกสีแดงอมชมพูแบบหวานๆหน่อยนิดนึงผมลองเอาลิ้นไปแตะละ นี่ทรงก็จะประมาณนี้37 ปีแล้วครับเกิด31พอดีรถตัวนี้ รุ่นนี้เกิด31พอดี ตอนมานี่เจ้าของจะจำได้ว่าเอากลับบ้านไปเนี่ย นี่นะครับใจไรกว่าเดิม จะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กับเจ้าคิตตันนะฮะซูซูกิคิตตัน มาจากปทุมเลยนะฮะ เขาได้ยกรถมา2คันให้กับเวฟ125แต่เรายังไม่ทำเวฟ125หาสวิตช์ไม่ได้ แต่คิดตันหายากกว่าเสือกหาได้ไวกว่า เสร็จก่อน เวฟยังไม่ได้ของเลย เวฟ125ตัวเก่าหัวเถิกอะ เป็นยังไงก็ติชมกันได้นะฮะ เจ้าของบอกอยากได้เดิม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 เลยเนี่ย โอ้ลืมอีกอย่างคันเกียร์เรามาดูคันเกียร์กัน นี่ครับคันเกียร์ อาจจะเป็นอีกรุ่นนะครับแต่ใส่กันได้เลยแต่ไม่ใช่ของคิตตันอ่ะคิตตันมันอาจจะไอ้นั่นกว่านี้แต่ทีเนี้ย มันไม่มีแล้วผมก็เลยเอาตัว ซูซูกิเหมือนกันแล้วก็แท้ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาใส่มันก็สวยดีฮะเป็นเลนสวยเลยแข็งทนทานครับ เพราะเจ้าของร้านเขาก็แนะนำผมมาเหมือนกันที่ศูนย์ซูซูกิ แนะนำให้ผมใส่ตัวนี้ใส่ได้เลยเขาบอกไม่ต้องแปลง กับเจ้าคิตตัน โอเคครับเราก็จะได้จบกันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับกับ ลูกค้าที่มาใช้บริการ ขอบคุณครับ และก็ผู้รับชม